คลินิกฟุตบอลครั้งนี้เรามีความที่เอ่อเรามีคนสนใจและลงทะเบียนมา
ยืนก่อน หนึ่งในคนที่ อยากจะบอกกับท่านผู้ปกครองว่านะครับ ผลแพ้ชนะกับที่ท่านเพื่อเป้าหมายเหล่านี้ครับเราเชื่อว่าเด็กเหล่านี้จะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีอนาคตโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพก็โดยอาศัยกีฬาส่วนหนึ่งในการขัดเกลาจิตใจของเด็กเรานะครับวรวุฒิ ศรีมาฆะ แล้วก็นักฟุตบอลจังหวัดสงขลา ที่นี่สงขลาเมืองกีฬาแล้วก็เป็นเมืองกีฬาที่มีนักฟุตบอลติดทีมชาติมากมาย นะครับก็ดังที่บอกแล้วว่า แต่ในเป้าหมายนั้นอาจจะเป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็นักฟุตบอลทีมชาติปัจจุบันในการที่จะมาร่วม
น้องซีน้องซีมาแล้ว น้องซี
โอ้โห ครับมาเตะที่บ้านเรานะครับปัจจุบันก็ค้าแข่งกับราชบุรีมิตรผล กองกลางยอดเยี่ยม นะครับ มีต่อไปในอนาคต นะครับ อย่าท้อแท้ในส่วนของผู้ปกครองนะครับเด็กมันจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ถูกผิดในเรื่องของการเล่นราวสัก สิบห้าปียี่สิบปีที่ผ่านมาใครก็ต้องรู้จัก ในห่วงเวลาหนึ่งเนี่ยสิบเอ็ด สิบสองย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเบสิกฟุตบอลเหนือชั้นไม่ธรรมดานะครับเดินดอกบอล โชว์ทั่วประเทศ ดอกบอล แล้วก็หนังสือพิมพ์กินเนสบุ๊กนะครับสละเวลามีค่าชวนกันมาให้กำลังใจลูกหลานของท่านนะครับ เช่นกันเมื่อกี้นะครับ นะครับซึ่งเอาอะคาเดมี่มา ร่วมแข่งขัน บริษัทผลิตมากมายเพราะว่าแฟชั่นเหล่านี้ออกมาหลากหลายทีเดียว นะครับ ดูครับความคล่องแคล่วของน้องว่า เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ การที่ นาทวีมากมายนะครับมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเท่านี้
อย่าได้มีโพยภัยแป้วพา
หลังจากนี้นะครับ ตัวแทนท่านพลตำรวจโท อิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ นะครับ จะทำการมอบ ให้กับ ตัวแทนของนักเรียนโรงเรียน
เล่นสิบคนเลยหรือเปล่า
ศึกการศึกษาคนตาบอดธรรมสากลหาดใหญ่นะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการข้างหน้าเลยครับ จะมอบเงินเพิ่มให้อีกครับจำนวน สามหมื่น บาทนะครับจากตัวแทนท่าน พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ นะครับ เราให้กำลังใจนะครับกับน้องๆเหล่านี้นะครับให้ใช้ชีวิตให้มีความสุข ต้องขอบคุณ อาจารย์ผู้อำนวยการอาจารย์ใหญ่นะครับต้องขอบคุณสุภชัยยีดลอนะครับนี่คือตำนานผู้รักษาประตูทีมจังหวัดสงขลาและก็ทีมชาติไทยชุดเมเดก้านะครับแล้วก็เป็นไปเป็นเจ้าหน้าที่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดนำน้องๆจำนวนสิบท่านนะครับมาในวันนี้ ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับน้ำใจเล็กๆน้อยๆเหล่านี้กิจกรรมดีๆเหล่านี้ความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นได้เพราะทุกๆท่านนะครับทั้งยี่สิบสองทีม โอเคทางโรงเรียนนะครับ มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับ คุณพงษ์มนพนะครับ นี่คือเสน่ห์นะครับของคนในวงการกีฬา นะครับ ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทางโรงเรียนจะมอบให้ ผู้อำนวยการนะครับ นะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการไว้ณโอกาสนี้นะครับที่ มอบของที่ระลึก ให้ คุณพงษ์มนพถนอมนี่อาจารย์วิทิตเตชะโต อาจารย์ที่ฝึกฝนลูกศิษย์เหล่านี้มาก็มาให้กำลังใจท่านที่ด้วยขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการใหญ่นะครับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับน้องๆใช้ชีวิตให้มีความสุขพี่ๆป้าๆน้าอาลุงๆอยู่บนอัฒจันทร์หลายร้อยชีวิตให้กำลังใจทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ปันแย่ง
แล้วน้องๆนี่ชอบไหมเนี่ยฟุตบอลเนี่ย ชอบไหมครับ ชอบสโมสรอะไรเนี่ย
ยืนอยู่ไกลเกิน
ลิเวอร์พูลครับ
ว้าว ที่ที่เมืองไทยชอบสโมสรอะไร
เอ่อ บุรีรัมย์ครับ
โอ้โหบุรีรัมย์แล้วนักฟุตบอลทีมชาติไทยชอบใครครับ
ถ้ายุคนี้ก็ พี่แบงค์สุพนัทมาแน่นอนครับ
โอเค ต้องมาเล่นบอลด้วยไหม <laughs> ฮะ มาไหม
มาครับ
แล้วเล่นฟุตบอลเป็นไหม
เป็นครับ
โอเคเลย ได้เลยครับ หลังจากภาพบรรยากาศเหล่านี้ออกไปสู่สาธารณะนะครับรายการฟุตบอลพวกคิดไซโค้งพวกอะไรในวงการกีฬานะครับเราก็จะมีกิจกรรมดีๆเหล่านี้
ฟาน ฟานดึงสวย
หรือว่าคนที่มีจิตสาธารณะจิตใจเมตตามาสนับสนุนโรงเรียนเด็กเหล่านี้อีก เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการที่เขาจะดำรงชีวิต
ฟานเคลียร์สวย
อยู่อย่างมีความสุขในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับ กับการมาร่วม กับบรรดาผู้ปกครองทั้งทุกๆท่านนะครับ ทั้ง ยี่สิบสอง ทีมและท่านที่สนใจนะครับ กิจกรรมเหล่านี้สมบูรณ์แบบขึ้นได้นะครับ หลังจากนี้ยังมี สาม โรงเรียนนะครับ สอง โรงเรียน โรงเรียน
ฟานครับฟานฟานฟานวางโอ้เกือบหลุด
วัดขุนตัดหวายนะครับมีอาจารย์มาไหมครับ เชิญครับเชิญ ขอเรียนเชิญอาจารย์วิลิตเตชะโตนะครับ อาจารย์เชิญครับ
ฟานแย่งได้อีกแล้ว
เดี๋ยวรอครับ ขอบคุณครับ
ให้มาฟานฟานเบิ้ลสวย
ก็ขออนุญาตนะครับ ให้อาจารย์วิลิตเตชะโตนะครับ
โอ้ลึก
เป็นตัวแทนของ
ยังแย่งได้
บรรดาผู้ปกครอง
ฟานคลองบอล
ทีมทุกท่านมอบเงินจำนวน
ฟานเด่นเลย
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ให้กับโรงเรียนวัดขุนตัดหวายนะครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ รอช่างภาพนะครับ ภาพเหล่านี้ โอเคครับ ขอเดิน
ฟานคืน
อีกสิบลูกนะครับ เพื่อให้น้องๆที่โรงเรียนขุนตัดหวายได้เล่นกัน
สิงโต โอเคเลยสิงโต
นะครับ เงินอีกจำนวน หนึ่งหมื่น
ล้นล้นมาโอ้ลูกนี้มงคืนหลังเฉย
สองพันบาทนะครับก็เป็นทุนการศึกษา ให้กิจกรรมของโรงเรียนวัดขุนตัดหวายนะครับโดยอาจารย์วินิจเตชะโตและก็วรวุฒิศรีมะคะขอบคุณอาจารย์
โอ้ไม่รู้ให้ใครโอ้โห
ที่ ให้เกียรติกับทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันที่เดินทางมา พร้อมเงินรางวัลนะครับที่ ท่านผลในร่างกายของเขา
น้องซี น้องซี น้องซี
โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับทั้งสี่โรงเรียนนะครับ
อาจจะมั่วๆหน่อยนะเด็กเล็ก
ดังที่บอกแล้วว่าท้ายก็คือการลงทีมของน้องๆนะครับ และหลังจากนี้ เราจะได้รู้กันว่าทีมไหนคือสุดยอดของฟุตบอลวันเด็กในปีนี้นะครับแชมเปี้ยน ก็อยู่ในช่วงของการลงทีมนะครับหลังจากเสร็จฐานต่างๆนี่คือฐานสุดท้ายก็จะมีคู่ชิงชนะเลิศที่ทุก
โอ้แย่งเฉยเลยฟัน มงไม่ดี
ก็ย้ำบรรดาผู้ปกครองนิดหนึ่งนะครับ สั่งลากันด้วยคู่ชิงชนะเลิศอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านะครับ แล้วก็ ร่วม ทำบุญร่วมทำกิจกรรมดีๆด้วยกันกับ ดังประกาศก่อนการแข่งขันแล้วว่าทุกบาททุกสตางค์นะครับพร้อมบวกเพิ่มให้อีก กับกิจกรรมสาธารณกุศลกับเด็ก สถาบันการศึกษาต่างๆและโดยเฉพาะเด็กด้อยโอกาสที่เขาสละเวลามาร่วม
อืม
อุตส่าห์เดินทางมาไกล แล้วก็มา มีส่วนร่วมนะครับ
แย่งอีกแล้ว โอ้ ไม่เข้าทาง แย่งอีกแล้ว แม่ครองบอลไม่ได้ อ๋อ มั่ว
นะครับ ช่วงปลายเกมแล้วครับ ขอเวลาอีกสักประมาณห้านาทีนะครับทุกเวลานี่คือความทรงจำทุกเวลาที่ผ่านไปนี่คือความทรงจำของน้องๆนะครับของผู้ปกครองนะครับจงจำภาพเหล่านี้ใครมันจะนึกนะครับว่าโอกาสเหล่านี้ไม่แน่ลูกหลานของท่านจะโกอินเตอร์ไปเล่นอาชีพยังต่างแดนเหมือนสุธีสุขสมกิจเหมือนวรวุฒิศรีมะฆะพวกนี้ครับ
โอ้ ครองบอลไม่ได้
แล้วก็ย้ำนะครับกิจกรรมดีๆวันที่เก้านะครับ รายการ Mikasa ครับ จะมีคลินิกสอนฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งก็จะประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า ห่วงอายุเท่าไหร่นะครับวันที่ไหนในช่วงของการที่จะจัด
อืม
คลินิกสอนฟุตบอล
นัดทำอะไร
นะครับ
อืม ไอ้แว่น มั่ว โอ้ย
เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีคู่ชิงชนะเลิศที่ทุกท่านรอคอยไฮไลท์ของเกมการแข่งขันในวันนี้ครับ ทั้งยังสิงห์และก็สงขลา เอฟ ซี มาตรวจสอบเอกสารหลักฐานเพื่อเตรียมความพร้อมลงคู่ชิงชนะเลิศใต้ถุนอัฒจันทร์ได้เลยครับขอเรียนเชิญเลยครับ เฮดโค้ชนะครับ ท่าน สองโมงห้าสิบห้านะครับ เริ่มคิกออฟคู่ชิงชนะเลิศบ่ายสามโมงนะครับ
อืม
สี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีท่านต้องพร้อมใต้ถุนอัฒจันทร์แล้วนะครับ ครับ
โอ้ย เหมือนฟาวล์
ครับก็เป็นชั่วโมงครึ่ง แห่งความหรรษาของน้องๆกับการฝึกฝนรูปแบบของการ เข้าใจเป็นพื้นฐานของการเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับ ต้องขอบคุณ มหาวิทยาลัยทักษิณนะครับซึ่ง ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สินชัยสุวรรณมณีนะครับมากำกับขอบรั้วริมสนาม
แย่งอีกแล้วฟัน ฟันแย่งอีกแล้ว
ให้กำลังใจตั้งแต่เริ่ม หารือตั้งแต่ว่าจะมาจัดที่ม.ทักษิณนะครับก็ อำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างจนถึงนาทีสุดท้ายในวันนี้เหลือแค่คู่ชิงชนะเลิศนะครับทุกอย่างก็สมบูรณ์แบบ perfect สมบูรณ์แบบทุกๆส่วน ต้องขอบคุณ
อ๋อมั่วครับ
นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์นะครับ
เบา
นายตำรวจชอบกีฬา วันนี้ ท่าน ตัวแทนของ ท่านอิทธิพลท่าน อิทธิพลนะครับท่านพันตำรวจเอกอภิชาติวรรณโก
โอ้โฮ มั่ว
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอสทิงพระให้เกียรติมาเป็นตัวแทนเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันในการมอบโทรฟี่พร้อมเงินบำรุงทีม เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผู้ปกครองมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันกับน้องๆนักกีฬา นะครับพาลูกพาหลานมาเล่นกีฬา โดยที่ได้รับความอนุเคราะห์จากสนามกีฬามาตรฐานนะครับอย่างสนามมอทักษิณแห่งนี้กับสนามหญ้าอย่างดีนะครับที่ถือว่าเป็นสนามที่มาตรฐานในสนามหญ้าเทียมของจังหวัดสงขลานะครับให้โอกาสทีมงานรักบ้านเกิดให้โอกาส น้องๆนะครับ มา เตะ จากกิจกรรมที่ดีๆเหล่านี้นะครับโอกาสของเด็กที่มาจากสุราษฎร์ธานีเดินทางมา สี่ห้าร้อย กิโลเมตรเด็กจากสตูลเด็กจาก ตรังนะครับ เด็กจากสามจังหวัดและก็มาจากภูเก็ตที่ดึงตัวมาเล่นอีกบ้างหลายๆทีมหลายๆทั้งมีทั้งดราม่าเรียกน้ำตาจากน้องๆจากโรงเรียนสอนคนตาบอดโรงเรียน คนเด็กตาบอดที่มอบให้กับ ที่ทางผู้จัดนะครับได้มอบเงินให้กับ น้องๆโรงเรียนคนตาบอดและก็โรงเรียนสถานศึกษาอีกสามโรงเรียนนะครับทั้งวัดเกาะถ้ำ ทั้ง วัดขุนตัดหวายนะครับก็ให้นำเงินเหล่านั้นไปใช้ในกิจกรรมดีๆในการสร้างสรรค์สังคมสร้างเด็ก ให้โตขึ้นอย่างมีคุณภาพ ต่อไปนะครับ แต่ละฐานก็เกือบครบแล้วครับ คู่ชิงชนะเลิศเตรียมให้พร้อมนะครับเหลือเวลาอีกห้านาทีที่ท่านจะต้องมาเตรียมความพร้อมใต้ถุนอัฒจันทร์ นะครับ นะครับท่านผู้ปกครองนะครับน้องๆลูกหลานของท่านฝึกตามฐานต่างๆครบแล้วอยากจะมีส่วนร่วมในการถ่ายรูปเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกเชิญผู้ปกครองทุกท่านลงมาร่วมถ่ายรูปกับลูกหลานของท่านได้เลยก่อนที่จะเราเจอในคู่ชิงชนะเลิศ เอาเลยครับ ระวังนะครับอ่าโอเคให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมาหาน้ำดื่มให้เรียบร้อยแล้วมาร่วมถ่ายรูปกับผู้ปกครอง อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อยอ่าโอเค เคยไปค้าแข่งกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ปัจจุบันค้าแข่งอยู่กับสโมสร หลังจากเตะที่เมืองทองแล้วไปเล่นอยู่กับราชบุรีมิตรผล
วรวุฒิ